สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ ส่งงานรอบเย็นนะครับ วันนี้น้ำปิดสองตอนสองตัวนะครับ test ตู้ปลานะครับปรับไฟปิดไฟได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ครับ การ์ดหกเจ็ด เอ็กซ์ ที สิบสองกิกนะครับ อันนี้มา test การ์ดจอนะครับป๊อปดูตั้งค่าปรับไอ้นี่หน่อยตั้งค่าใน พับจี อ๋อ โอเคปรับปรับอันปรับ ultra ไปเลย เออปรับ ultra test ปรับ ultra โอเค test การ์ดนะครับ ไหนดูสเปคหน่อย อ่าเมาส์หน่อย ก็ CPU นะครับสามสิบสอง core เอ้ยสามสิบหก core นะครับเจ็ดสิบสอง thread นะครับ Intel Xeon อี ห้า สองหกเก้าหก วี สาม นะครับ Ram หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู นะครับ NVMe ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับการ์ดจอ หกเจ็ด เอ็กซ์ ที นะครับสิบสอง กิกนะครับ อ่ะความร้อนเย็นนะครับชุดน้ำปิดสองตอนสองตัวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าลูกค้าไปปล่อยบอทนะครับ ต้องล็อกคอนะครับ เข้า เอ็ม เอส config นะครับ ป๊อปพิมพ์หน่อย เอ็ม เอส config con อ่า แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ ล็อกหกสิบสี่ thread ไว้นะครับ ถ้าปล่อยบอทนะครับ ล็อกหกสิบสี่ thread ไว้นะครับไม่งั้นมันจะ บั๊กนะครับ มันจะบั๊กใช้ไม่ครบนะครับแต่ถ้างานอื่นพวกตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช้ใช้ได้หมดครับคอมันจะ thread มันจะวิ่งเสมอนะครับแต่ถ้าเป็นปล่อยบอทใช้โปรแกรมบอทนะครับต้องต้องล็อกไว้นะครับ มันบั๊ก Windows นะครับเป็นทุกเครื่องนะครับถ้าเกินสามสิบสองคอนะครับ อันนี้ อันนี้ test full load มาแล้วนะครับ test full load มาแล้วนะครับ อืม อ่าเนี่ยครับ ถ้างานบางอย่างนะครับ Windows มันจะใช้ แค่แปด thread นะครับใช้เยอะแค่แปด thread ครับบอทก็เป็นนะครับแบบนี้ อ่าแต่ถ้า เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ถ้าสมมติมันเป็นพวกงานตัดต่ออะไรครับมันจะวิ่งเต็มนะครับ วิ่งเต็มแบบนี้นะครับ เนี่ย burn หมดครับ ใช้ได้ทุกหัวนะครับแต่มันอยู่ที่การจัดสรรของ Windows นะครับ บางที Windows มัน มันจะบั๊กอยู่นะครับถ้าพวกเกินสามสิบสอง คอนะครับ ต้องล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้แล้วมันจะใช้ใช้ balance มากกว่านะครับ แต่เป็นงานตัดต่อไม่ต้องล็อกครับมันใช้หมดครับ อันนี้ส่งโคราชนะครับ อันนี้ส่งโคราชนะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับสามสิบหกคอนะครับ